คลิปนี้พาทุกคนมาพูดถึงกระแส fever นะคะ Amazing Thailand Ambassador ของน้องลิซ่ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงล่าสุดนี้นักข่าวก็เริ่มลงพื้นที่ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปทำสกู๊ปกันนั่นเองนะ ก็เลยอยากจะมาเมาส์มอย และแอดก็เห็นหน้า X พี่ๆเขามีการหวีดกันนะคะ เกี่ยวกับว่าทัวร์จีนกำลังลงอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน นักข่าวเขาไปทำนะว่าวันหนึ่งคนจะมาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะให้น้องลิซ่านี่ทำยอดให้เท่าไหร่นะคะ ที่เขาคาดการณ์นะคือมันไม่เกินจริงเลยนะแม่มันมหาศาลมากๆเลยค่ะเก่งที่สุดของลิซ่าเอฟเฟกค่ะทุกคน oh my god ไปกันใหญ่แล้วจ้า หลังจากที่ไวรัลนะคะ เกี่ยวกับทะเลบัวแดงก็มีเรื่องราวค่ะมาอัปเดต ซึ่งก่อนหน้านี้ทางหอการค้าอุดรธานีค่ะเขาก็ได้มีการอัปเกรดนะคะ เพิ่มมูลค่าใดๆ โดยการทำไอติมนะคะ หรือว่าโยเกิร์ตที่จะเป็นไอติมบัวแดงนั่นเองค่ะ ต่อยอดนั่นเองนะเพื่อนๆล่าสุดได้ยินมาว่า 7 โมงเช้าวันนี้นะคะ 25 มกราคม 69 คนจีนเช็คอินทะเลบัวแดงกันเป็นรถทัวร์อุดรธานีของเรานะคะ เต็มไปด้วยรถหลายรอบ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานว่าตอนแรกเดินเรือได้ไม่ถึง 100 นะคะ แล้วก็ทีนี้พอไวรัลมากมายนะ ก็มีการเดินเรือ100กว่าเที่ยวนะคะ และแอดก็คาดว่าน่าจะทะยานขึ้นไปอีกค่ะ ก็เป็นปรากฏการณ์นะคะ ล่าสุด ซึ่งที่จริงเนี่ยเขาบอกว่าทะเลบัวแดง Red Lotus Sea เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ที่หนองหานกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ทะเลน้อย ควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะ แต่ว่ายังมีที่บึงบรเพชรนครสวรรค์บ้านนาจังหวัดนครนายกบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ ทุกคนก็สามารถไปกันได้นะ ใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนนะคะ มาเช็คอินว่าเราไปมาแล้วก็ย่อมได้นะ ไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีการรายงานค่ะว่ามีกลยุทธ์การตลาดแบบมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายค่ะ โดยทททเนี่ยเขาตั้งเป้าใช้ภาพลักษณ์ของน้องลิซ่าในการสื่อสาร ซึ่งทททหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะได้มีการยกระดับการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ไปอีกขั้นด้วยการเปิดตัวน้องลิซ่าในฐานะ Amazing Thailand Ambassador ภายใต้แคมเปญ Amazing Thailand Feel All the Feeling ไม่ใช่เพียงจ้างการเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อการโฆษณานะ แต่ว่าเป็นกลยุทธ์นะคะที่จะเป็นความ marketing ความดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มกำลังซื้อโดยตั้งเป้าภาพลักษณ์ของน้องลิซ่าเพื่อสื่อสารความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยต่างๆ ในแต่ละสถานที่นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นแบบระบบแบบยั่งยืนเขาว่ากันแบบนั้นนะซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะทำให้บรรลุเป้าหมายรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณตั้งเป้าไว้3,400,000 ล้านบาท oh my gosh แอดเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศค่ะทุกคนช่อง7นี่นะเขาก็ไปทำสกรูปข่าวนะคะ กระแสเกี่ยวกับ Amazing Thailand ของเรานี่ก็คือทะเลบัวแดงของจริงมันแบบอลังการปังเวอร์มากๆเลย แล้วก็เขาจะมีเรือนะคะไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปล่องกันนั่นเองนะคะ แบบว่ามันเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะแล้วก็มีการผลักดันมากยิ่งขึ้นในปีนี้ ก็จะมีเรือต่างๆนะคะ แล้วก็การที่ไปเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมเศรษฐกิจแน่นอนนะคะเนี่ยเพราะว่าทุกคนที่ล่องเรือนะคะ พี่ๆที่เขาเป็นพนักงานล่องเรือเนี่ยก็จะได้เงินไปด้วยนะเนาะซึ่งล่าสุดค่ะอย่างอดีนะคะ เป็นช่อง7เข้าไปทำข่าวสำรวจกระแส Amazing Thailand X Lisa นะทะเลบัวแดงอุดรธานีค่ะ ปังม คือบอกว่าหลายคนนี่พากันไปตามรอยน้องลิซ่านะคะที่ช่วยเรียกกระแส fever ให้คนนั้นนะตบเท้าเข้าไปนะคะที่ท่าเรือบ้านเดียมค่ะที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ก่อนหน้านี้ใช่ปะที่แอดนำเสนอว่าจะมีไอติมนะคะที่เขาผลิตเพื่อเป็นการต่อยอดเที่ยวไปนะคะแล้วก็มีการกินไอติมไปเป็นไอติมแล้วก็โยเกิร์ตนะคะที่จะเป็นรูปของบัวแดงนี่แหละเพื่อนๆเอ๋ยอู้ปังมากเขาบอกว่ามีขายที่บ้านเดียมเนาะเขาบอกว่ามันแทบจะไม่พอรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวเลยที่มากันตั้งแต่เช้ามืดนะคะเนี่ยแล้วก็มีการถามหาเรือหางยาวขนาดเล็กเรียกได้ว่าเป็นต้นตอกระแส fever นี้นะคะคือภาพที่ผู้ชมได้เห็นผ่านตากันมาแล้วนั่นเองค่ะซึ่งน้องลิซ่าของเราก็ทำหน้าที่ Amazing Thailand Ambassador ถ่ายภาพอยู่ในเรือหางยาวโดยที่ด้านหลังก็คือทะเลบัวแดงใช่ไหมคะเรียกได้ว่าสุดลูกหูลูกตาซึ่งภาพข่าวที่นักข่าวไปนะคะเพื่อนๆไปสำรวจพื้นที่จริงคือแบบโอ้สุดลูกหูลูกตามากๆเลยนะคะยิ่งใหญ่มากๆอลังการสุดส่งผลให้พื้นที่นะคะเศรษฐกิจนี้เกิดเงินสะพัดขึ้นค่ะนักท่องเที่ยวไทยและก็ต่างชาติพากันมาเช็คอินทะเลบัวแดงมากกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาซะอีกค่ะซึ่งเขาก็มีการลงพื้นที่นะคะไปสอบถามคนที่เข้ามาพื้นที่นี้นะคะอย่างคุณเอิร์ธค่ะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเนาะก็มาพื้นที่นี้นะคะแล้วก็พี่เขาก็บอกว่าพอเห็นรูปน้องลิซ่าก็อยากจะมาสัมผัสความ Amazing Thailand ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มากับแฟนสาวประมาณนั้นแล้วก็อยากจะล่องเรือหางยาวเพื่อเก็บภาพความประทับใจเช่นเดียวกับครอบครัวนะคะบางครอบครัวเช่นคุณเหมียวก็มาจากอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเพื่อมาตามรอยน้องลิซ่าในดวงใจค่ะมองบนฝั่งบอกว่าสวยแล้วแต่ว่าเมื่อลงไปเรือสัมผัสความงามของดอกบัวแดงใกล้ๆนะคะก็ยิ่งเห็นภาพแล้วก็มีการแบบว่าโพสให้เหมือนน้องลิซ่าอีกด้วยอารมณ์นั้นเพื่อนๆเห็นว่ายอดนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะตกวันละ 50,000 คนนะแม่แต่ตั้งเป้าจะให้ทะลุ 120,000 คนให้มากกว่าปีที่แล้วนั่นเองค่ะ Oh my god คือมันเป็นปรากฏการณ์ Amazing Thailand นะคะจากน้องลิซ่าเลยจริงๆนะถ้าใครค่ะอยู่ใกล้แล้วก็มีโอกาสไปนะคะแอดก็อยากจะแนะนำนำเสนอข่าวนี้ก็คือเหมือนกับได้ล่องเรือไปด้วยเลยนะคะเพื่อนๆคือดีงามมากค่ะเป็น moment แล้วก็ประสบการณ์ที่อยู่ในไทยของเรานี่เองรอติดตามว่าน้องลิซ่าของเรานะคะจะมีการพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนอีกผ่านแอดโฆษณา Amazing Thailand Ambassador ค่ะเรียกได้ว่ากระแสของน้องลิซ่าสำหรับ Amazing Thailand X Lisa นะทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีนะคะไม่ใช่แค่กระแสตัดต่อรูปในโซเชียลมีเดียนะคะจะ mass มากๆเลยแต่น้องลิซ่ายังช่วยขับเคลื่อนนะคะแหล่งท่องเที่ยวไทยและก็กระตุ้นรายได้ของชาวบ้านได้จริงๆนะนี่คือวิวพระอาทิตย์ตกสวยมากๆคือที่อุดรธานีหอการค้าอุดรธานีเขาก็มีการต่อยอดไปนะนอกจากไอติมโยเกิร์ตที่จะเป็นรูปบัวแดงละเขาก็ยังมีการทำภาพที่จะเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวเนี่ยเขาเรียกว่า e-postcard นะคะก็จะเอา pattern ที่น้องลิซ่านั่งนี่แหละแล้วก็เอารูปนักท่องเที่ยวเนี่ยไปถ่ายซึ่งแอมไม่แน่ใจว่างานจริงๆที่หน้างานเขาทำอย่างไรเป็นการไป gen AI เหมือนเดิมหรือว่าจะให้พี่ๆถ่ายภาพแล้วก็มีการจำหน่ายออกไปในรูปแบบ e-postcard ก็ไม่แน่ใจนะคะเรียกได้ว่ามันต่อยอดแบบปังเวอร์ค่ะแม่ดังนั้นค่ะคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้จ้าเกี่ยวกับ Amazing Thailand Ambassador นิดนึงนะคะ